สี่ ลู่ที่หนึ่งตินภพเอกปัญญาสวิมมิ่งคลับ ลู่ที่สองปิยพัฒน์โรงเรียนมาลีอนุสรณ์ลู่ที่สามณัฐวัฒน์โรงเรียนมาลีอนุสรณ์ลู่ที่สี่ชัยพัฒน์แซสามสวิมลู่ที่ห้าอนาวินจอสสวิมมิ่งลู่ที่หกปุณพัฒน์มาลีอนุสรณ์บุรีรัมย์ลู่ที่เจ็ดภูมิพัฒน์พรชัยวิชาลัยลู่ที่แปดปุณพัฒน์บุรีรัมย์สวิมมิ่ง ประกาศผลการแข่งขันฟรีสไตล์ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชาย กลุ่มที่หนึ่ง
เร่งหน่อยลูกเร่งหน่อย เร่งหน่อยลูก เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อย
สามเก้าสองเก้า